ตอนนี้เราต่อนกบ่ได้ครับ เก็บบักถั่วแล้วครับผม กินสวยครับ นกกินนกบ่ได้ครับ เปลี่ยนเป็นเก็บบักถั่วอยู่โพนนาผู้ใดก็บ่ฮู้ ลักบักถั่วพร้อมครับผม แจ๋วอีหลี บรรยากาศครับ ข้าวกำลังถอกครับ ได้อยู่เนาะ ตำอยู่
โอ้
ตำบักใหญ่บ่ บ่เบิดพุ้นนี่ เบิ่งครับ เบิ่ง ลักบักถั่วครับผม มื้อแลงเพิ่นก็ประกาศใส่หัวกระจายข่าวแล้ว เว้ย ไปบักพริกพุ้นเด้อจ้ะ บักพริกวะ อยู่พุ้น ลักบักพริกต่อครับผม
เอาซุอย่าง
<laughs> เอาซุอย่างที่ขวางหน้า เก็บบักพริกต่อได้ พุ้นบักหุ่งอะ เออ ไปแล้วครับ เราไปแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อ นกบ่ได้ครับ ลักบักถั่วแทนครับผม
โอ้ หน่วยอ่อนยังเก็บอยู่
เจ้าบ่แม่นติ
บ่ละ
บรรยากาศครับ ฝนก็จะตก ต่อไปครับ ต่อไป ไปต่อครับ ต่อไปครับผม ต่อไป พุ้น พุ้น เขาข้างหน้าพุ้น ย่างผ่าไฮ่นาไป เนี่ย ย่างไปซ้อมนี่ นี่แหละ คันนี่แหละ เออ นั่นแหละ นี่แหละทางไป บักหุ่งบ่สุกบ่ ชันสูตรเด้อ อิหยัง สุกมันค่อยแซ่บเนาะ ตำก็บ่เบิดดอก หน่วย <laughs> กินจนเบื่อเลย ใครสนใจมะละกอครับ ติด บ่ ข้ามไปเลย มีฮอยคนข้ามอยู่เห็นไหม
แสดงว่ามาลักดูอยู่เนาะ
โอ้โห ป่าเขาห่วงอยู่มุมอีหลี อิหยัง
ลม
เบิ่งเบิ่งครับ ไผสนใจติดต่อมาได้ครับ มะละกอเยอะแยะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ แดงๆ อันนี้ ซุมที่มันใกล้จะสุกเห็นไหม หั่นน่ะ เฮิมๆ อะ เบิ่งเบิ่งครับ มะละกอ เบิ่งครับ เบิ่งเบิ่ง เอาเผ็ดๆ เลย ตำบักถั่วเฮา เบิ่งครับ ดูกันชัดๆ ครับ มะละกอครับ เยอะแยะครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ พริกก็มีครับ ลักไปขายครับผม <laughs> เบิ่งครับ พริกก็มีครับ เบิ่ง เบิ่งครับ บักหุ่ง บักหุ่ง ดูเป็นสัตว์ดกสุดต้นครับ เบิ่ง เบิ่ง หุ่น เอาแต่พอได้ตำก็ได้ตัว นี่แหม หน่วยแดงๆ ให้ฟังให้ แต่พอให้มันได้ตำอยู่โคกหนึ่ง เบิ่งครับ สวนมะละกอครับผม เขากำลังถอกครับ กำลังแตกออก เนี่ยไหม ไอ้ตับตัวนี้ นี่ดิ ข้างหน้าเจ้าไหม พุ่นน่ะ นี่ไหม ย่างลงมาทางป่าไหม เขานี่ไหม เออ เหลืองๆ แดงๆ นั่นน่ะ เหลืองๆ เอาเบิดเลย พุ่นน่ะ ที่แดงๆ ก็เอา ตอนนี้เรากำลังเก็บพริกอยู่ครับผม <laughs> มะละกอกินเบื่อแล้วครับ บ่เอา เออ พอก็พอตั๊ว มันได้เผ็ดแล้วแม่นบ่ เผ็ดแล้วบ่
พอแล้วปานนี้
ไป
ไปน้ำเก็บ เก็บน้ำบ่เป็น
<laughs> เอาส่ำกะโคกหนึ่งก็พอเด้อ เบิ่งครับ บักหุ่งดกแฮง สนใจมาเลยครับ บ้านผม มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ <laughs> โอเคครับ เราเก็บพริกเสร็จแล้วครับ เราจะกลับบ้านกันครับผม ไป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม